สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจาก สายด่วน6คู่เด่นจะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮามื้อนี้ถือว่าเป็นสูตรสุดท้ายเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้า รัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นแนวทางงวดประจำของวันที่16 เดือน5จ้าพฤษภาคม2568จ้า มาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นวันที่16มื้อนี้เราจะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของเฮางวดประจำของวันที่2เดือน5จ้าสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาเอาให้ตัวใดไปเนี่ยก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะต้องสรุปผลย้อนหลังเนาะจ้า สำหรับสายด่วน6คู่เด่นงวดประจำคนที่2จ้า ให้เด่นวิ่งรูด2ตัวเด่น0กับ3วิ่งรูดจ้า สำหรับผลจ้า บน3 8 8ล่าง06จ้า สำหรับ06จับคู่พลาดไปเนาะเด่น0รูด0ของเฮามาจ้าโอ้โหเด่นมาแล้วเชียวจับคู่พลาดไปเนาะจ้า02 03 04ว่า จับให้3คู่เองเนาะไปบ่ถึง06จ้าสำหรับ3จับให้36 06บ่ได้จับให้เนาะเขาเด่น0รูด0จะไซวิ่งไซรูดของเฮาเนาะจะถ่ายยิบจับ0ไปวิ่งไปรูด มาหลังตรงๆ06จ้า นี่คือผล รัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นงวดประจำของวันที่2จ้ะสำหรับผลสรุปแนวทางของเราก็คือตามนี้เลยเนาะ สำหรับวันที่16มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรนะจ๊ะสูตรเดิมสูตรหลักนี่มีสูตร3ตัวด้วยเนาะ ลงให้ตั้งแต่วันที่15เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะเผื่อมีตัวที่ตรงใจกันก็จังค่อยตามนะจ๊ะสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยของเฮานะจ๊ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้าสำหรับสายด่วน6คู่เด่นของเฮามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูด2ตัวเด่น6กับ9จ้าโอ้มีแต่เด่นตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ เด่นตัวใหญ่ๆเลยเด้อนี่6 6กับ9 6กับ9วิ่งรูดจะสายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้างวดก่อนก็มาสายวิ่งสายรูดเด้อจ้า จับคู่เด่น6วิ่งรูด6 <coughs> 6 7 6 8 6 9สำหรับเด่น9หลุด9จับคู่9 0 9 1 9 2จ้ะสุด3ตัวบนจะให้คู่เดียวเนาะงวดก่อนกะ บ่เสียดบ่ใกล้เคียงเลยเนาะสูตร3ตัวบนของเฮา903จ้ะสำหรับสูตร3ตัวบนของเฮาก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ3ตัวหน้า3ตัวหลังก็ว่ากันไป3ตัวบนจะได้ก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับโตเน้นจ้ะโตเน้นนี่แอดจอยเน้นเด่นหลักคู่เนาะ เน้นหน่อยเพราะเด่นหลักคู่3ตัวบน สูตรเดียวเน้นไว้ด้วยละกันจ้ะสำหรับเด่น9รูด9เน้น91หรือ92ดี หา92จ้ะ สำหรับเด่น6วิรุธ6เน้นคู่เด่นเลย6 9จ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมจะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า